ฉัน
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาศึกษาโครงงานสังคมศึกษา การศึกษาเศรษฐกิจสังคมกรณีผู้ประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย ชุมชนเวียงยอง ตำบลเวียงยอง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เสนอโดยครูสหัสนัย จิตรกุลค่ะสำหรับสมาชิกในกลุ่มของพวกเรานะคะ 1. นายธนวิชญ์ สารเวียง เลขที่ 1 2. นายรชพล เปรืองวิชาธร เลขที่ 6 3. นายณัฐวุฒิ จันโจ้ก เลขที่ 18 4. นางสาวดารากูล โชคมาก เลขที่ 30 5. นางสาวศุภิกา ก่อกระโทก เลขที่ 38 และ 6 นางสาวอาทิตยา ณ เชียงใหม่ เลขที่ 40 ค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานนะคะ 1. เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ 2. เพื่อวิเคราะห์ปัญหาในเศรษฐกิจชุมชน และ 3. เพื่อเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาโดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญตามพวกเราไปได้เลยค่ะ
ออกตามฝันสักที ใน บางครั้งมันต้องเสี่ยงแม้รู้ว่ามีเพียงเศษ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณป้านวลจันทร์นะคะ เป็นเจ้าของร้านค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนแรกเลยนะคะ เราจะถามถึง ธุรกิจหรือแรงบันดาลใจที่ทำให้เปิดร้านนะคะ
ค่ะธุรกิจฟองสบู่แตกทีนี้ป้าก็คิดว่าว่างๆจะทำอะไรดี จะไปทำเพราะว่าป้าประกอบธุรกิจอย่างอื่นทีนี้มาคิดดูว่า ธุรกิจอาหารนี่แหละที่ว่ามัน คนต้องกินต้องใช้ ก็เลยคิดว่าขายก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ครั้งแรกป้าก็ขายก๋วยเตี๋ยวในราคาถ้วยละ10 บาทคือสมัยนั้นฟองสบู่แตกใช้ชื่อก๋วยเตี๋ยว INS หลังจากนั้นมาป้าก็พัฒนาเรื่อยมาเป็น คิดว่าจะทำยังไงนะเพราะว่าเห็ดหอมเรามาตุ๋นใส่ขาหมูขาอะไรมันก็อร่อยคิดว่าลำไยเราล้นตลาดด้วยก็เลย เป็นแรงบันดาลใจที่ว่าลองเอาลำไยมาใส่ก๋วยเตี๋ยวขายปรากฏว่า รสหวานกลมกล่อม ค่ะ
คุณป้ามีหน้าที่เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ แล้วก็ได้กำไร คนละเท่าไหร่เหรอคะ
หน้าที่ของป้าเหรอทุกตำแหน่งที่ ป้าต้องลงไปทำได้ตั้งแต่ จับ เก็บอะไรพวกนี้ค่ะจนกระทั่ง ถึง บริหารค่ะ
ป้ามีเทคนิคอย่างไรในการจูงใจลูกค้าและมีวิธีอย่างไรในการ ทำให้ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จครับ
ธุรกิจตอนนี้อ่ะด้วยความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าคือว่า ของทุกอย่างในร้านป้าเนี่ย จะซื้อมาปรุงเองคือเราจะไม่ซื้อของที่ตลาดเราจะทำขึ้นเองซื่อสัตย์ต่อลูกค้าแล้วก็ทำให้สะอาด รสชาติอร่อย
เศรษฐกิจมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
สำหรับร้านป้าจะไม่มีปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าจะมีคน ลูกค้ามาทุกวัน วันละเยอะๆอย่างน้อยก็200-300 ชาม ต่อวัน ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยก็ได้ไป เป็นอาหารเมนูพิเศษต้อนรับคณะรัฐมนตรี หลังจากนั้นมาก็มีประชาชนชาวจังหวัดลำพูนและทั่วประเทศ ก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยมาตลอดค่ะ
ค่ะแล้วอุปกรณ์หรือวัตถุดิบที่ใช้นี่มีอะไรบ้างคะแล้วเราก็ลงทุนเท่าไหร่คะ
นะ อุปกรณ์พวกนี้ถ้าเป็นหมูก็ลำไยเราตอนนั้นถึงมันจะบนตลาดมันถูกหน่อยแต่ตอนนี้ลำไยค่อนข้างจะมีราคาแพงค่ะ
แล้วหมูนี่ใช้หมูของอะไรคะ
ใช้ของ บริษัทเบทาโกและก็ของ ที่ ขายในตลาด
ทำไมถึงเลือกใช้หมูของเมทาโกร
เพราะว่าหมูเขามีคุณภาพ
ค่ะสำหรับทุกวันนี้มีลูกจ้างกี่คนคะเราต้องจ่ายรายวันต่อคนประมาณกี่บาทคะ
ลูกจ้างวันนี้นับได้ก็วันนี้โอกาสพิเศษเสาร์อาทิตย์มีประมาณ 12-13 คน ขั้นแรงขั้นต่ำ300
แล้วส่วนมากลูกจ้างนี้เกิดมา ที่นำมาเนี่ยเป็นคนในชุมชน
เป็นญาติกันแล้วก็ มีแรงงานต่างประเทศค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ข้อมูลจากคุณป้านวลจันทร์และได้ความรู้มามากพอสมควรแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ ก็พวกเราก็อยากขอให้คุณป้าพูดอะไรเกี่ยวกับร้านนี้หน่อย
เกี่ยวกับร้านเหรอ
ฝากร้านฝากร้านอะไร
อ๋อฝากร้าน อยากจะฝากว่า ทุกๆร้านที่ว่าจะเริ่มต้นธุรกิจนี้ขอให้ ทำด้วยใจรัก เน้นความสะอาด แล้วก็ รสชาติอร่อย
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา ย
ร้อนแรงมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่ร้อยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตจะมายากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคนยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ